106 society สาระดีๆ เพื่อคนเมือง โดยดาว อภิสรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังมาแล้วค่ะ 106 society กับดาว อภิสรานะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ฟินมากๆเลยฟินตั้งแต่ยังไม่จัดรายการแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างมากทีเดียวจากนักแสดงนะคะ และผู้กำกับคนเก่งของเราฟรีแลนซ์ห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามรักหมอนะรออยากจะดูเรื่องนี้มานานจริงๆนะคะ หลังจากที่ได้เห็นโปรโมทแล้วภาพยนตร์ตัวอย่าง วันนี้ยินดีต้อนรับนะคะ 3 ท่าน ให้เกียรติผู้กำกับก่อนค่ะ คุณเต๋อ นวพล
ครับสวัสดีครับ
ปลื้มเขามากปลื้มเขามาก เดี๋ยวเราคุยกันนะคะ
มีระบบปรบมือด้วย
ปกอัตโนมือปกกันเองนะคะ
ใช่ไหม อ๋อครับ
sunny สุวรรณเมธานนท์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
หล่อมากเลยอ่ะ เสียงของฟรีแลนซ์เป็นอย่างนี้นะคะ อีกหนึ่งคนค่ะ น้องวี วิโอเลต และจะขาดไม่ได้กับหมอเองนะคะ
ครับ
หมออิ่มนะคะเดนเป็นแต่อย่ารักหมอนะคะหมอผ่าอย่างเดียวนะหมอไม่รักษาใครนะคะ
เสียง อ่า ครับผม
หมออินแก่นะครับวันนี้
เต๋อ
เสียงไงเสียงครับเสียงเสียง
อ๋อหมายถึงเสียง
เดี๋ยวหมอจับผ่านะคะเดี๋ยวนะวันนี้นะคะ
เสียง
คือเรื่องนี้กระแสมาแรงตั้งแต่แรกแล้วต้องยอมรับจริงๆฟรีแลนซ์ห้ามป่วย
ครับ
ห้ามพัก ห้ามรักหมอนะคะ อยากให้คุณเต๋อเล่าให้เราฟังหน่อยว่าทำไมต้องเป็นฟรีแลนซ์ ทำไมถึงเลือก ชีวิตของฟรีแลนซ์มาทำเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้
ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเลยครับเพราะว่าผมเองก็เป็นฟรีแลนซ์เหมือนกันก็เลยคิดว่า เออยังไม่มีหนังที่จริงๆเดี๋ยวนี้ฟรีแลนซ์มันก็เยอะขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับในยุคใช่ใช่ยุคนี้ด้วยครับเด็กๆก็เรียนจบอยากเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ในทุกวงการ
ยังไม่มีหนังที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้เราอาจจะมีหนังเกี่ยวกับมนุษย์เงินเดือนหรือว่าออฟสาวออฟฟิศอะไรเต็มไปหมดละ
ใช่ใช่ใช่ อาชีพอื่นๆ
ใช่ใช่แต่ว่าอาชีพฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยเราเลยเป็นกับว่าวงการฟรีแลนซ์ยังไม่ได้ถูกพูดถึงเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจที่จะทำมาเป็นหนังด้วยครับ
เป็นแรงบันดาลใจเพราะตัวเองก็เป็นฟรีแลนซ์เหมือนเข้าใจหัวอกของคนที่ทำงานฟรีแลนซ์
ด้วยครับ เข้าใจมากครับ
เราไม่ได้รอแบบเดือนชนเดือนเราไม่มีเงินเดือน
<laughs> ไม่มีครับ
เราต้องทำงานออกมา
ใช่ใช่
แลกกับสิ่งที่เราจะได้รับนะคะ
ครับ
ฟรีแลนซ์กับหมอ
ครับ
คนละขั้ว
ครับ
หมอคือนางเอกทำไม
ครับ
ถึงเป็นหมอ
จริงๆมันหมายถึงว่าในมันเกี่ยวเนื่องกันตรงที่ว่าจริงๆการทำงานฟรีแลนซ์น่ะมันเหมือนกึ่งๆต้องทำตลอดเวลามันก็เราพวก
อดหลับอดนอน
ใช่พวกเราเลยกลายเป็นคนทำงานหนักเพราะว่าเราเหมือนกับเราต้องรับงานมากมายครับเพราะเราไม่รู้ว่างานจะเข้ามาไม่เข้ามาก็ต้องรับไปก่อน
งานเข้าก็ต้องรีบทำ
ใช่เพื่อได้มีงานต่อหรือว่าเดือนหน้าปฏิทินได้เต็มๆหรืออะไรแบบเนี้ย
นะคะ ลูกค้าเร่ง
ใช่ก็ต้องทำให้ได้ในเวลาที่จำกัด
นี่คือเงื่อนไขของคนที่เป็นฟรีแลนซ์
ใช่ครับ
จึงสืบเนื่องมาถึงเรื่องสุขภาพ
ใช่นั่นแหละครับมันก็พอเราทำกันถึงเช้านู่นนี่ส่วนใหญ่ฟรีแลนซ์ก็จะ ไม่ค่อยสบายคือมันก็มีฟรีแลนซ์แข็งแรงนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะเป็นแบบ ไม่ค่อยสบายหรืออะไรเงี้ยป่วยๆหน่อยก็เลยการไปโรงพยาบาลการไปเจอหมอ
ป่วยป่ว ย
การที่ชีวิตต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพร่างกายมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
คือฟรีแลนซ์ที่เจอหลักๆก็คือลูกค้า
ใช่ครับ
แล้วก็หมอคือไป
ครับ
ใช่ครับ
ไปมามา
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ไหมคะ sunny
แล้วก็ไม่มีสวัสดิการด้วยต้อง
จริง
ป่วยขึ้นมาอ้าวต้องใช้เงินที่มีของตัวเองแล้วอะไรแบบเนี้ย
อ่า ใช่ใช่
อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณลักษณะหรือเป็น
ครับผม ครับผม
ใช่
คุณสมบัติของฟรีแลนซ์
ใช่
ครับผม
ที่จะต้องเจอ
ใช่ครับ
คราวนี้จุดที่มาเป็นเรื่องราวของเรื่องนี้ก็คือ sunny
ครับ
คือเป็นฟรีแลนซ์
ครับ
แล้วเกิดป่วย
ครับ
ใช่ครับผม
เป็นอะไรฮะเป็นผื่นคัน
มันเป็นผื่นขึ้นครับก็คือมันเริ่มมาจากการที่เราคงไม่ได้นอนนะครับไม่ได้พักผ่อนครับก็ผื่นขึ้นแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
จริงๆไม่ได้คิดว่าตัวเองป่วยนะครับ
อืม
รู้แค่ว่าอย่างเงี้ยมันคันต้องเกาแล้วเราทำงานช้าลงเราทนไม่ได้
ก็ยัง relate กับเรื่องงาน
ใช่
ครับ
คือมันทำให้คุณเขาเรียกว่าเป็นการทำงานเราด้อยลงเพราะอีผื่นบ้าเนี่ยมันขึ้นมาเราก็
ใช่ครับ ใช่ครับ คุณภาพทำงานเลยแบบช้าทำงานไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยไปหาหมอ
ทำไมไม่ให้พี่ไปช่วยเกาอะทำไมอะ
มันไม่ทันตอนนั้นคิดไม่ออก
ไม่
อาจจะช้ากว่าเดิมนะครับอันนั้น
ใช่ตอนนั้นคิดไม่ออกก็ต้องรออีก
จะมีแบบว่า
ครับ
ช้ากว่าเดิม
ครับ
ก็จึงเป็นที่มาว่าไปหาหมออิม
ครับ
หมออิมในเรื่องก็คือคุณใหม่ดาวิกา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องเป็นใหม่ดาวิกาเต๋อ
เป็นเพราะว่าเราเลือกคุณ sunny ครับ <laughs> หมายถึงว่าเราเลือกคุณ sunny ก่อน
เคมี
ใช่แล้วหลังคือเหมือนว่าเราได้พระเอกก่อน
พระเอกแล้ว
เสร็จเราก็ต้องคิดว่าใครจะมาแบบสู้รบปรบมือกับเขาในห้องตรวจ
เพราะเขาเก่งมากเลยอันนี้ชมจากใจเพราะเป็นแฟนหนัง
ครับ
sunny แล้ว
อ๋อ
ครับ
sunny เล่นธรรมชาติ
ครับ
แล้วสีหน้าสีตาเขานะคะคือเก่งมากก็คือต้องหาคนที่จะมาประมือ
ใช่ ใช่ ใช่
กับยุ่น
พลังงานเท่ากันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนึกถึงใหม่ครับ
พลังงานเท่ากัน
เมื่อกี้ชมผมอยู่เหรอครับ
ไม่
อ๋อเก๊กอยู่ผมเก๊กตอนนี้ใช่ผม
<laughs> ไม่น่าเห็นหน้าพริม
เป็นดาราต้องเก๊กไว้ก่อนนิดนึงนะคะคือ
เก๊กผม ครับผมเก๊กครับ
sunny เนี่ยก็คือ
ครับ
มืออาชีพอยู่แล้วดังนั้นนักแสดงที่จะไปเป็นนางเอกจะมาประกบเพราะว่าซีนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในห้องตรวจ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่มันจะ
ไม่ได้มีซีนมาก
ใช่ตัวหมอกับตัวยุ่นพระเอกเนี่ยจะอยู่ด้วยกันเยอะ
อืม
นานยาวหรืออะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นต้องเอาคนที่แบบพอๆกันมาเล่นกันให้ได้ใช่ใช่ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นหนังจะคุยกันเยอะฮะเป็นแบบมันเป็นคารมของสองคนนะฮะ
อืม ปะฉะดะ อืม
อะไรอย่างเงี้ยเพราะ
คือส่งพลัง
ใช่ใช่ก็เลยต้องหาคนที่แบบพอดีพอดีพอเหมาะกันครับ
เป็นจุดเด่นของ GTH ไหมคะว่าหนังแต่ละเรื่องเนี่ยตัวเด่นหรือตัว main character จริงๆคือสองคนพระเอกนางเอก
ใช่ครับใช่ครับ
บริบทแวดล้อมก็จะส่วนหนึ่งแต่ว่าตัวส่งจริงๆคือพระเอกนางเอก
ใช่ครับใช่ครับส่วนใหญ่แต่เรื่องอาจจะแตกต่างกันไปแต่ว่าเรื่องที่เรื่องเนี้ยเรื่องฟรีแลนซ์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบ สองคนนี้เลยเพราะว่า
อืม
คือเขาเจอกันเดือนละครั้งอ่ะ เราเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดตอนมันอยู่ในหนังเราอยากให้แบบอยู่ด้วยกันยาวๆมันก็จะถ่ายเหมือนแบบ
อืม
real time อะสมมุติเจอกัน5 นาทีซีนในนั้นก็จะประมาณ5 นาทีจริงๆอะไรมันก็จะยาวพอสมควร
คือเงื่อนไขของพระเอกกับหมอเนี่ยคือจะเจอกันแป๊บเดียว
ใช่ครับผมเพราะ
ใช่
เพราะเป็นโรงพยาบาลรัฐ
ใช่หมอต้องตรวจแบบเป็นคิวหลายๆคิวอะไรเงี้ย
ใช่
เยอะมาก
ครับผมเยอะมากครับผม
นี่คือเงื่อนไขของว่าความรักจะเกิดได้ยังไงอะ
ครับ
ใช่ใช่
เดือนละครั้งครั้งละ 5 นาที
ใช่
เจอกันไม่กี่นาที
ใช่ใช่
จะพูดอะไรทีต้องรออีกเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยครับผม
อืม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 
นี่คือความน่าสนใจของเงื่อนไขตรง
ครับ
ครับ
จุดหนึ่งนะคะ
ครับ
sunny มารับบทตรงนี้มันเป็นตัวเองไหมคะหมายถึงว่าบท
ตัวเองไหมเหรอครับไม่ครับมันเป็นบุคคลเวลาอ่านจากเรื่องแล้วมันรู้สึกว่า
มันต้อง
ทั้งหมดมันไกลตัวไม่เกี่ยวว่าเป็นอาชีพนะฮะ
อืม
ไกลตัวในเรื่องของบุคลิกความคิดหรือทัศนคติของตัวละครนะครับ
ไม่เหมือน
จะไกลตัวจะมีเหมือนบ้างมีเหมือนบ้างครับผม
นั่นหมายถึงเราต้องแสดงถูกไหมมากกว่าเป็นตัวเองเพราะว่า
ครับผม ใช่ครับ
sunny จะไปรับบทอะไร sunny ก็จะเป็นคนคนนั้นอย่าง A B C ชักกระตุกก็เป็นอีกบทหนึ่ง
ครับ ครับ
บทเรื่องนี้ก็มารับอีกบทซึ่งคนจะลืมภาพนั้นไปเลย
ใช่ครับ
เมื่อมาดูเรื่องนี้ถูกไหมคะทีนี้มาถึงน้องวีบ้างวี
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เล่นมาแล้วฝากไว้ในกายเธอ
ใช่ค่ะ
เรื่องนั้นก็จะเป็นตัวเหมือนกับ
เป็นนักเรียนคนหนึ่งอะ
เป็นนักเรียนมัธยมที่มาเหมือนกับแอบชอบกับ
ค่ะ ชอบกับพี่มาใช่ค่ะอืม
พระเอก ทีนี้เรื่องนี้พลิกบทบาทเป็นสาวออฟฟิศคือโตขึ้น
ใช่ค่ะโตโตพลิกเลยค่ะ
เรื่องนี้เกี่ยวพันกับ sunny
ใช่
เกี่ยวค่ะ
ใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นเพราะว่าพี่ sunny เป็นฟรีแลนซ์ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะต้องมีเอเจนซี่จ้างซึ่งวีก็จะเป็นโปรดิวเซอร์คนนั้นที่จะคอยจ้างแล้วแบบใช้ฟรีแลนซ์ประจำเป็นยุ่น
คือตัวนี้ก็คือเราจะต้อง treat เขาแหละเพราะเขาจะต้องเอางานมาให้เรา
ใช่ครับผม
ถูกไหมก็คือเราก็จะต้องเร่งเขาหรือกดดันเขาทุกอย่างก็เป็นวี
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหน้าที่สุดท้ายคือก่อนส่งก็คือคนเนี้ยแหละครับต้อง
ใช่ค่ะ
retouch
อ๋อ
คือถ้าพรุ่งนี้จะไปเสนอลูกค้าเนี่ยก็ต้องมาบี้คนนี้เพื่อจะเอาไว้ได้คือก่อนหน้านี้เราทำอะไรมาแล้วเหลือเวลาให้แค่เนี้ย
นี่คือตัวกดดัน
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
สถานการณ์นี้คือตัวเร่งปฏิกิริยา
ใช่ครับผม
เป็นบอสค่ะ
งานต้องเสร็จเป็นบอสนะคะ
ครับผม
สนุกไหมเรื่องนี้คือเทียบกับเรื่องที่แล้วเรื่องไหนแบบท้าทายไหมคะเรื่องนี้
วีว่าถ้าถามว่าสนุกไหมก็คือสนุกทั้งสองเรื่องอะค่ะแต่ว่า อันนี้จะท้าทายกว่าเพราะว่าอย่างเรื่องที่แล้ววียังมีอะไรที่ใกล้ตัวยังไม่ต้องแบบว่าเล่นเยอะขนาดที่จะต้องคิดหลายแง่มุมขนาดตัวละครตัวนี้ซึ่งตัวนี้เล่นเยอะขึ้นด้วยแล้วมันก็โตขึ้นด้วยเราก็ต้องทำการบ้านเยอะขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
ไปให้กำลังใจน้องวีด้วยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เขาโตขึ้น
ครับครับผม ครับ
sunny เมื่อคุณเต๋อไว้ใจว่าเรานี่จะมาปะฉะดะกับใหม่
ครับ
ดาวิกานางเอกพันล้าน
ครับ ครับ
ใหม่เวลาร่วมงานด้วยเป็นยังไง
ดีครับผมคือเขาเป็นนักแสดงที่เก่งอยู่แล้วครับผมก็ เลยไม่รู้อะพอเห็นอย่างนี้ถ้าผมเป็นผู้กำกับผมรู้สึกดีที่มีนักแสดงแบบดีๆอย่างวีอย่างใหม่เข้ามาอยู่ในเรื่องอะไรแบบเนี้ยครับ
พี่ชมเหรอ
ก็ช่วยส่ง
ใช่ชมชมชม
นี่เขาถ่อมตัวอยู่นะใช่ไหมคะเต๋อเขาถ่อมตัวอยู่
ปกติไม่เป็นอย่างนี้แล้วครับ
เดี๋ยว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 
<laughs> ลองให้ไปดู
คุณทำให้ทุกอย่างของผมพังนะเนี่ย
ลองให้ไปดูในกองครับ
นี่ไง
ไม่เราในกองเราสนุกสนานเราสนุกสนาน
นี่ไง
<laughs>
เราจะมาทำให้งั้นการซีเรียสมันไม่เกิดผลดีครับผม
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องทำงานด้วยความสุขนะคะทีนี้เรื่องนี้ทราบมาว่ามีการเล่าเรื่องในมุมใหม่เหมือนกันปกติภาพยนตร์ก็คือพระเอกนางเอกหรือตัวละครก็สนทนากัน
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ครับ
แต่นี่มันจะมีอีตัวความคิด
อ๋อครับ
ของพระเอก
เป็น voice over เป็นเสียงในหัว
อันนี้คือใหม่ ใหม่มาก
สำหรับงานผมครับด้วยแล้ว
ภาพยนตร์ไทยแล้วคุณเต๋อด้วย
ภาพยนตร์ไทยไม่ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่ามีการใช้นี้เยอะน้อยแค่ไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
น้อยนะ แต่อันนี้คือจะมีตลอดเลยใช่ไหมคะ
ด้วย ใช่ครับใช่ครับเป็นหนึ่งใน เหมือนบางที คือตัวละครมันอยู่คนเดียวเยอะอะฮะ
ครับ
แล้วเพื่อนที่ดีที่สุดของมันคือตัวมันเอง
ตัวมันเอง
<laughs> มันเลยเหมือนคุยกับตัวเอง
ใช่ฮะ
แต่ละครไทยเขาก็มีนะตายแล้วฉันรู้สึกคิดถึงเขามากแต่พูดออกมา
นิดนึง อ๋อ <laughs> อันนี้ไม่พูดอันนี้ไม่พูดออกมาอันนี้ไม่พูดออกมาอันนี้คิด
แต่ผมไม่พูดอันนี้ไม่พูดอันนี้ไม่พูดคิดฮะ
หมอน่ารักจังเลยอ่ะแต่อันนั้นคือละครก็จะแบบพูดออกลำพึงออกมาคน
ครับ
ไม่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 มียืนริมหน้าต่างแล้วพูดออกมาอะไรอย่างนี้
เดียว ฉันคิดถึงเขาจังเลยไม่มี
ไม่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 มีไม่มี
อันนี้คือจะเป็นเสียงที่ voice over ซึ่งก็คือเสียงซันนี่เอง
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ความคิดของเขา
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้คือ
ใช่
ใหม่ไหมคะถ้าเกิดเราทำตรงนี้คือเรารู้สึกว่าคนดูจะคิดว่ามัน แปลกใหม่ไหมหรือว่า
ผมว่าก็น่าจะใหม่นะครับเพราะว่าปกติก็อย่างที่ว่าคือก็จะเป็นบทสนทนาทั่วไปอันนี้มันจะเป็นแบบเสียงในหัว แล้วผมรู้สึกว่าจริงๆอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ชิดคนมากเหมือนแบบบางทีเรานอนไม่หลับหรืออะไรแบบเนี้ย
ใช่
เราก็พูด
มันจะมีเสียงในหัวพูดกับตัวเองเต็มไปหมดเลยแต่ว่าคนอาจจะไม่รู้ตัวแต่จริงๆแล้วมันมีอะฮะ
ใช่ ใช่เราคุยกับตัวเองตลอดเวลาเลยฮะ
ใช่ใช่หรือ
เราอยู่คนเดียวมันจะแบบเป็นความคิดหรือว่าเจอเรื่องอะไรแล้วแบบไม่ได้บอกใครออกไปแต่แบบอีก
อืม
เออ
ในหัวคิดอีกอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้
ใช่แล้วมันจะแล้วจริงๆพอเห็นแบบนี้มันจะตลกเช่นแบบจริงๆแบบเจอคนนี้แล้วแบบเฮ้ยเป็นไงบ้างแต่ในเสียงในหัวจะแบบอยากจะต่อยแม่งอะไรเงี้ย
เออมันจะเป็นแบบแล้วมันจะตลกคนเคยคิดอย่างนี้ทั้งหมดไงฮะ
เออ เออเอออะไรอย่างเงี้ย
ความในใจผู้กำกับนะเมื่อกี้
ครับ
เนี่ย
ไม่ใช่ครับผมอะฮะ
เมื่อกี้ VO V voice over อะไร
เออ
มี
เงี้ย
คือ
หน้ามองมาทางนี้
แต่คือมันแปลกแล้วมันจริงเพราะว่าไม่มีใครที่ทำให้มันเป็นค่อนข้างเป็นนามธรรมไอเสียงเนี่ย
ครับ
ครับ
แต่อันเนี้ยทำเป็นรูปธรรมออกมาให้คนได้ยินจ่
ใช
ครับ
ริงๆด้วยอย่างเหงื่อแตกก็เย้ยเหงื่ออย่าแตกสิอะไรอย่าง
ใช่ เอ้ยเออ
ใช่ครับผม
เงี้ยใช่
ไหลใช่ไหมอะไรเงี้ยมัน
ใช่
เออ
แบบเออ
คือมันสนุกดีแล้วก็ฉากอย่างที่บอกไม่ได้คือทำค่อนข้างเรียวเหมือนกับเป็นวิดีโอแบบ candid recut
ใช่ใช่เหมือนกล้อง
ตามชีวิต
อันนี้
สารคดีใช่
ตั้งใจไหมคะ
ตั้งใจครับตั้งใจคือจริงๆเป็นวิธีการที่เราที่ตัวผมใช้มาอยู่เรื่อยๆอยู่ละ เออแล้วก็เลยเอามาใช้กับเรื่องนี้อีกคือเหมือนกับว่าเหมือนมีกล้องติดตามชีวิตเขาอยู่โดยที่เขามองไม่เห็นนะ
เป็นเรียลิตี้
ใช่ใช่เหมือนมีดวงวิญญาณจับภาพเขาอยู่อะไรเงี้ย
หลอน
แถมรู้ความคิดด้วย
คือตาม
ใช่ใช่แถมได้ยินเสียงในความคิดด้วยหรืออะไรแบบนี้
ครับผม ครับ
แล้วภาคของคือการแบ่งภาคคือหลักๆเราจะอยู่กับซันนี่ถูกไหมคะคนดู
อยู่ทั้งเรื่องเลยครับตลอด
ใช่ค่ะ
จะอยู่กับพระเอก
ใช่ใช่ไม่ใช่ไม่มีแบบตัดไปหาหมอตัดไปหาตัวละครอื่น
ในมุมมองของเขา เราจะไม่รู้เราไม่ความรู้สึกหมอไม่รู้
เหมือนกับว่าคนดูเป็นตัวละครผมอะเราไปเจอสิ่งต่าง
ใช่ ใช่เหมือนเป็นเพื่อนใช่เป็นเพื่อนกับคนนี้แล้วยืน
คือ
ๆครับ
เราสิงอยู่ใน
ใช่ครับ
ใช่ใช่
พระเอก
ใช่
รู้ความคิด
ใช่
รู้ว่าเขาเคลื่อนไหวไปไหนยังไงแต่
ครับ
ใช่
กับหมอมันก็มีเก๋ตรงที่เราไม่รู้ว่าเขารู้สึก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ใช่ใช่
อย่างหมอบอกว่าหมออยากเจออันนี้ก็มโนไปว่าหมอชอบ ใช่ไหม
ยังไม่ได้มโนเลย
แต่จริงๆแล้วหมออาจจะแบบพูดกับทุกคนก็ได้ซึ่งเราก็
ครับ
ก็เป็นไป
ไม่รู้
ใช่ไม่ก็เป็นไปได้
ได้ครับอืม
อันนี้คือวิธีเล่า
ใช่
ครับ
ในแบบเต๋อ
ใช่
กดดันไหมคะเพราะว่ารถไฟฟ้านี่คือผู้เขียนบท
อืม ครับ
ใช่ครับ
ซึ่งดังมาก
ครับ
หลายร้อยล้านเหมือนกัน
ครับ
กดดันไหมคะ
จริงๆเหมือนเป็นผมรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของการทำหนังอยู่แล้วที่เวลาเราไปเริ่มสตาร์ทโปรเจกต์ใหม่คือต่อให้เราจะทำอะไรมาได้อะไรแค่ไหนอะฮะเวลาเริ่มโปรเจกต์ใหม่ก็คือเริ่มใหม่อะเริ่มกลับมาที่ศูนย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าไอสิ่งที่เราทำในเวลานี้มันจะออกมาเป็นยังไงฮะ คือมันไม่มีเอาไว้ง่ายคือมันไม่มีสูตร
reset กด reset
มันไม่มีแบบทำแบบนี้แล้วได้อันนี้แน่นอน
อืมไม่มี
ทำตามแบบที่เคยทำในรถไฟฟ้าก็จะได้ผลแบบนี้แน่นอนมันทำไม่ได้
มีความสงสัยในแง่ของคนดูบางคนที่เขาวิเคราะห์ว่าทำไมหนัง
ครับ
GTH ถึง success ทุกเรื่อง มีการคิดจากหน้าไปหลังหรือหลังไปหน้าเช่นคนจะชอบอะไรแล้วคิดเรื่องตามเซิร์ฟที่คนชอบหรือว่าคิด
อืมไม่เลยนะ
หน้าไปหลัง
คิดว่าไม่นะครับหมายถึงว่าคือ
ไม่ เราอยากจะเล่าอะไรก่อน
เท่าที่ผมทำงานใช่เท่าที่ผมทำงานต่อให้บางงานที่จะไม่ใช่งานกำกับ
อืมครับ
ส่วนใหญ่จะเริ่มจากไอเดียต้นนะฮะ
ยังไงก็ต้องเป็นตัวเรา
ใช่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 
ถูกไหมคะแต่ว่ามันบังเอิญที่ไปสอดคล้องกับแมสหรือความถูก่ใจของคนดูส่วนใหญ่
ใช
ครับ
แล้วก็บางเรื่องจริงๆก็ไม่ได้สอดคล้องกับ mass มากแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราอยากเล่าหรืออะไร
อยากนำ
ใช่
แบบเนี้ย
เสนอ
เหมือนกับว่าถ้าสมมติมีไอเดียเนี้ยเราอยากดูหรือเปล่าแค่นั้นเองก็
สมมุติแบบ อืมอืม
ผมอยากดูเรื่องอย่างเงี้ยอะไรแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ใช่
ถามตัวเราเอง
ครับผม
ใช่ใช่
ว่าเราอยากดูไหมคือในมุมถ้าเราเป็นคนดู
อืม
ถ้าเราอยากดูก็
ครับ
อืม
คือตอบโจทย์ถูกไหมคะ
ครับผม
ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องใกล้ตัวแต่บางทีเรามองข้ามไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะคะอยากให้ฝากเพราะว่ากระแสดีมากใน Facebook เขาก็จะเล่นกันนะ
ครับป้าย
ใช่ครับ
แบบ
ชื่อ
นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับฟรีแลนซ์อย่างนี้นะคะ
ครับ
ครับผม
sunny ฝากเรื่องนี้หน่อย
ครับผมก็วันนี้นะครับเข้าแล้ววันแรกนะครับผม3กันยาวันนี้ก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับอาบน้ำแต่งตัวเลยครับผมออกไปโรงหนังกันรับรองว่าจะมีความสุขแล้วก็สนุก แล้วก็จะรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยชีวิตเรามัน เราอยู่ในจุดไหนของชีวิตเราแล้วอะไรเงี้ยครับผมอยากให้ไปดูกันครับผม
พูดดีอ่ะ
ครับผม
ปรบมือเลย ไปดูนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็ที่
ครับ
ครับ
สำคัญตอนที่เราเดินออกจากโรงภาพยนตร์มันจะมีเสียงในหัวเรา
อืม
เราได้มาดูว่ามันจะบอกอะไรกับเราหลังจากที่เราดูฟรีแลนซ์จบ
ครับ
อืมอืม
ใช่
และอันนี้น่าสนใจอันนี้ไปหาคำตอบกันแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะ
ครับ
ครับ
น้องวีฝากหน่อยเป็นตัวแทนของฝ่ายสาวเพราะวันนี้ใหม่ ดาวิกาไม่ได้มานะคะวีฝากด้วยค่ะ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนไปดูกันเยอะๆนะคะเรื่องฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอก็ รับรองว่าถ้าดูแล้วจะยิ้มค่ะกับหนังเรื่องนี้ค่ะ
นะคะให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะคุณเต๋อฝาก
ครับ
ในฐานะคนทำหนังไทยในฐานะของ
ครับ
คือไปอ่าน Facebook เต๋อแล้วเขาบอกว่าเริ่มจากจุดเล็กๆของคนที่มีฝันแผ่น
ครับ ครับ ครับ
ใบปิดต้องไปปิดเองแต่ทุกวันนี้ไปถ่ายรูปกับใบปิดตัวเองเรารู้สึกว่าโชคดีจังที่ฉันไม่ต้องตะกายไปปิดเพราะมันใหญ่มาก
ครับ ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้ รู้สึกยังไงอะ
ก็ผมรู้สึกดีใจอะครับมันเหมือนกับเรา ค่อยๆทำมันมาคือถ้าเกิดย้อนกลับไป3ปีก่อนมันก็ไม่รู้หรอกครับมันจะมาจบที่ไหนวันนี้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราก็ได้แต่ทำให้แต่ละวันแต่ละโปรเจกต์มันดีที่สุดนะฮะแล้วแต่ว่าพอมาวันนี้มัน เออมันได้ทำในสเกลที่ใหญ่ขึ้นได้มีคนดูที่เยอะขึ้นผมก็รู้สึกว่า เออ พอเราตั้งใจทำมาจริงๆบางทีมันก็ให้ผลนะเพียงแต่ว่าบางทีเราต้องรอนิดนึงต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วพอมัน ได้ผลที่ดีอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าดีใจมากครับ
นี่แหละค่ะคือความตั้งใจจริง กว่าจะมาถึงวันนี้ต้องรอนะคะ ไม่ใช่ประสบความสำเร็จกันได้ในวันเดียว
ครับ
นะคะ นี่คือความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ วันนี้เข้าฉายวันแรกแล้ว
ครับ
ไปดูให้ได้จะดูกี่รอบก็ว่ากันไปนะคะ ฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพัก ห้ามรักหมอ วันนี้ขอบคุณทั้ง 3 ท่านขอบคุณคุณเต๋อ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ sunny
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องวีด้วยนะคะฝากด้วยเนาะเรื่องนี้นะคะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์หนึ่งเรื่องที่ต้องไปดู
ครับ
นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วจริงๆอยากคุยอีกสัก 3-4 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าทีมงานบอกหมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณจริงๆที่วันนี้ให้เกียรติกับรายการของเรานะคะ วันนี้หมดเวลาของ106 society ดาว อภิสราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ได้พบกัน
อากาศไทยเทความเศร้า ความทุกข์ระเหยเป็นควัน
ปล่อยความคิดล่องลอยสักวัน
This is the vacation time เวลานี้ฉันมี
สวัสดีครับพวกเราทีมนักแสดงจากฟรีแลนซ์ห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอครับผม
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับก็เข้าแล้ว3กันยานะครับผมก็ไปดูกันด้วยนะครับผมรับรองว่าจะสนุกเฮฮาและเป็นภาพยนตร์รักสำหรับคนที่อยากพักร้อนครับผม
ค่ะอยากให้รีบไปดูก่อนนะคะเดี๋ยวจะโดน spoil หมดเพราะว่าอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้มันไปเร็วมากนะคะก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆค่ะ
ก่อนไปดูจองหน่อยก็ดีครับเดี๋ยวที่นั่งเต็มครับขอบคุณครับ
ครอบครัวข่าว
คุณกำลังอยู่กับ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าว เข้าใจทุกข่าวเข้าถึงทุกคนครับ สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมต่างๆนะครับ ได้ทาง facebook.com/106familynews หรือทาง YouTube Channel นะครับ FM 106 MHz แล้วก็นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผม